ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ครัวหลังเขานะครับ วันนี้พบกับผมเซียนหลังเขาเหมือนเช่นเคยครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาปูหากบกันนะครับ ครับ วันนี้มากับจ่ายมเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับผม
ไปหาปูลำห้วยนี่แหละ
ห้วยอองเต่านะครับ
ห้วยอองเต่าอองเต่า
แถวบ้านนะครับ จะมีกบด้วยนะครับ พี่น้อง ติดตามรับชมได้เลยครับผม เหยื่อของเราวันนี้ครับ เป็นไก่เน่านะครับ แล้วก็มีข้องครับ เอาไว้ใส่ปูนะครับผม แก้เมื่อยกันครับพี่น้อง ลุยครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ห้วยนะครับ พี่น้อง โอ้เราจะทำการใส่เหยื่อก่อนครับ พี่น้องนี่นะฮะ แถวนี้นะครับ มัดกับก้อนหินนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับจุดแรกนะครับ วันนี้เรามีเหยื่อประมาณ 12 ชิ้นนะครับ โอ้ยทางค่อนข้างลำบากครับพี่น้อง นู่นนะฮะจ่ายมไปนู่นนะครับ จ่ายมได้กบครับพี่น้อง ได้กบมา1ตัวครับ โอ้หมานๆครับ เจอ1ตัวนะครับ อยู่ในรูครับพี่น้อง เดี๋ยวนะฮะจะจับให้ดูนะครับ โอ้
ได้
โอ้ได้แล้วครับ1ตัวครับ นี่ฮะ ก็ใหญ่พอสมควรครับ จุดที่2ครับ จุดที่2นะครับ เจออีกแล้วครับ1ตัวครับพี่น้องเห็นไหมฮะ โอ้ โอ้ นี่ครับได้1ตัวครับ จุดที่3นะครับ วางประมาณนี้ครับพี่น้อง มันจะมีวังนะครับ ดูครับ จุดที่4ครับจุดที่4เนาะนี่เนาะ โอเคจุดที่4ครับ นี่ฮะ ทันไหม เรียบร้อยครับ โอ้ได้อีกหนึ่งตัวครับพี่น้องอู้ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ นี่ฮะฝีมือจ่ายมนะครับ เรียบร้อยครับใส่ข้องได้เลยครับ โอ้หมานๆครับพี่น้อง นี่ครับจุดที่6ของเราครับ จุดที่7ของเราครับ ได้แล้วครับโอ้โห โอ้โหหล่นหายแล้วครับเอ้ยยังไง โอ้พี่จ๋าได้ไหมฮะ ได้ไหมครับผม โอ้พี่จ๋าไอเจอปูตัวใหญ่ครับโอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โหท่าสไลเดอร์นะครับเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงครับ
โอ้วางมันถึง
ตัวเล็กอยู่นะครับพี่น้อง เรายังไม่เอานะครับตัวเล็กก็ปล่อยไปครับให้มันโตครับ
เอา ตะปู
เหยื่ออันที่7ที่8มั้งครับเนี่ย ไม่รู้อันที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ ปูตัวใหญ่ครับพี่น้องโอ้ ได้แล้วโอ้โหเบอร์เริ่มเลยครับผม
มีขาเดียว
ขาหายไปหนึ่งข้างครับ มัดเหยื่อครับใส่ไว้ตรงนี้เดี๋ยวก็มีครับ โอ้ได้แล้วครับโอ้ได้อีกตัวครับ ใส่เหยื่อนะครับ อันสุดท้ายแล้วเหลือ
เหลืออันน้อยๆอัน
อีกอันหนึ่งครับเหลืออีก2อันนะครับพี่น้อง ใส่ไว้ก่อนนะครับ โอ้อันนี้เรายังไม่ได้มาดูไอ้เหยื่อที่เราวางกับดักไว้นะครับ ก็ได้เกือบ20ตัวแล้วครับพี่น้อง อันสุดท้ายครับพี่น้องจ่ายมจัดการนะครับ นี่นะฮะ น้ำไหลรัวๆเลยครับ เราจะรอเวลาประมาณ10นาทีนะครับพี่น้อง10นาทีผ่านไปครับพี่น้อง อันแรกยังไม่มีนะครับ เหยื่ออันแรกน่าจะไม่มีครับบังนี้ครับ แต่เมื่อกี้ จ่ายมได้ตัวหนึ่งนะครับ มันเดินขึ้นมานี่ครับขึ้นหินมาเลยนะครับเมื่อกี้ได้หนึ่งตัวนะครับ มันน่า จะได้กลิ่นเนาะ
มันได้กลิ่นมันเนี่ย
เก็บเหยื่อกันครับ โอ้เหยื่ออันที่สองก็ ยังไม่มีครับพี่น้อง โอ้โชว์นะครับ นี่ตัวแม่นะครับ
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียนะครับ มาครับอันนี้ครับมีครับ โอ้ได้ผลอยู่ครับโอ้โหตัวเบ้อเริ่มครับพี่น้อง โอ้เรียบร้อยครับ นี่ฮะ โอ้ได้แล้วครับจุดนี้มีหลายตัวครับ ได้ไหมฮะ โอ้เรียบร้อยครับ
น่ะตัว
ปุ๊บปุ๊บเหยื่อกัน ในเหยื่อตัว อยู่ในเรือเหยื่อน่ะ เนาะ จับเหยื่อนั่นหนึ่งตัวครับพี่น้อง โอ้จุดนี้ได้สองตัวครับ นี่ครับเดินมาได้อีกหนึ่งตัวครับ อยู่นี่อีกหนึ่งตัวครับ อ๋อจ่ายม หนึ่งตัว เห็นไหมฮะ
น่ะเหยื่อไปตรงไหน
เหยื่อโดนลากลงข้างในแล้วครับพี่น้อง เห็นไหมฮะ เดี๋ยวไอ้ให้จ่ายมดูดิว่ามันจะ อยู่ข้างในหรือเปล่าตัวต้องเอามือสอดทั้งลุมนี้ อยู่ฮะเนาะ อยู่ฮะจ่ายมว่าจะได้ไหม
เป็นได้
โอ้มันน่าจะ เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้นะฮะตัวใหญ่มากครับพี่น้อง นี่ฮะ ตัวใหญ่มากครับ
โอ้โห เดือดเลยนะ
โอ้โหตัวใหญ่มากครับ อุ๊ย นี่ฮะ ตัวนี้กำลังขึ้นมาเห็นไหมครับมันได้กลิ่นนะครับ ดูครับโอ้โหความลาดชัน มันก็ยังดันด้นมาครับ นะฮะพุทโธพุทโธนี่โจ ฮันนอฮันนอ
เออ
เฮ้ยไปกัน โอ้ พี่น้องครับจุดนี้ได้หลายตัวครับ
มัน
โอ้ตัวเริ่มครับ โอ้ ต่อสู้กันครับ3ตัวครับ เก็บกัน กะกะ อุ้ย
ผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว เต็มข้องเลยนะฮะพี่น้องโอ้โหปูล้วนๆครับ ประมาณ 40-50 ตัวครับ ได้กบกับปลาช่อนภูเขาครับ สรุปผลงานค่ำคืนนี้ครับพี่น้องโอ้โห1 2นี่ฮะ3